ฝั่งยุโรปเขามีครบ 3 รายการ ตอนนี้ฝั่งเอเชียก็เริ่มแล้วครับ AFC เพิ่งสร้างเวทีใหม่ชื่อว่า AFC Challenge League เพื่อเปิดโอกาสให้ทีมจากชาติเล็กได้มีเวทีโชว์ฝีเท้า และหนึ่งในนั้นคือ Ezra FC จากประเทศลาว ที่กำลังจะลงสนามในรอบเพลย์ออฟ วันนี้เราจะพาไปดูว่าทำไมรายการนี้ถึงสำคัญ และ Ezra มีโอกาสแค่ไหน ก่อนหน้านี้ฟุตบอลเอเชียมีแค่ 2 รายการใหญ่ AFC Champions League และ AFC Cup แต่นั่นไม่พอครับ ทีมจากประเทศเล็กๆ แทบไม่มีโอกาสได้สัมผัสเกมระดับทวีปเลย AFC จึงปฏิรูปใหม่ สร้างระบบ 3 ระดับ เพื่อให้ทุกประเทศได้มีเวทีของตัวเอง ไม่ต้องไปเจอกับยักษ์ใหญ่อย่างญี่ปุ่นหรือซาอุทันที 1. AFC Champions League E-League สำหรับแชมป์ลีกจากชาติอันดับสูง 2. AFC Champions League 2 สำหรับทีมจากชาติระดับกลาง 3. AFC Challenge League สำหรับชาติที่กำลังพัฒนา เช่น ลาว กัมพูชา ภูฏาน มองโกเลีย รายการที่ 3 นี่แหละครับที่สำคัญมาก เพราะมันคือเวทีให้ทีมเล็กได้ฝัน ได้พัฒนา และได้สร้างชื่อในระดับเอเชียอย่างแท้จริง และหนึ่งในทีมที่กำลังเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองก็คือ Ezra FC ทีมนี้คือแชมป์ลาวลีก 1 ฤดูกาล 2024 ถึง 2025 และได้สิทธิ์เข้าแข่งขันในรอบเพลย์ออฟของ AFC Challenge League ฤดูกาล 2025 ถึง 2026 Ezra FC เป็นทีมรุ่นใหม่ที่กำลังพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีโค้ชชาวเกาหลีใต้คุมทีม ใช้ระบบฝึกซ้อมทันสมัย เน้นสร้างเยาวชนให้แข็งแรงขึ้น พวกเขาจะพบกับทีมย่างกุ้งยูไนเต็ดจากเมียนมาในวันที่ 12 สิงหาคม 2025 ซึ่งถ้าชนะก็จะเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มทันทีครับ แนวคิดนี้เหมือนกับฝั่งยุโรปเลยครับ ที่มี UEFA Champions League, UEFA Europa League, UEFA Conference League เช่นเดียวกับ Challenge League ของ AFC เวทีนี้ออกแบบมาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำ ให้ทีมจากประเทศเล็กสามารถพัฒนาได้ในเวทีที่พอเหมาะ ไม่ได้ต้องไปเจอกับทีม 100 ล้านยูโรตั้งแต่นัดแรก Challenge League จะช่วยให้ลีกภายในประเทศมีเป้าหมายที่ชัดเจนขึ้น นักเตะได้พัฒนาเพราะมีเวทีใหญ่ สโมสรต่างๆ กล้าลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานมากขึ้น แฟนบอลก็ได้เชียร์ทีมบ้านเกิดในเวทีระดับทวีป นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติฟุตบอลเอเชีย และ Ezra FC จากลาว ก็กำลังเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้โอกาสประวัติศาสตร์นี้ อย่าลืมติดตามการแข่งขันเพลย์ออฟในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ และถ้าคุณอยากให้เราทำคลิปวิเคราะห์เกม Ezra FC พบกับย่างกุ้งยูไนเต็ดแบบเจาะลึก กดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า